มีเรื่องเล่านะครับ เมื่อก่อนนะครับ อายุประมาณ 17 ปี มีแฟนแล้วนะครับ มีสาวคนหนึ่ง หลงรัก และเราก็แต่ผมลำพังตัวแฟนผมเองนะครับ แต่เขาน่ะหลงรักผม แต่ผมน่ะ ไม่รักเขาครับ คือเขาเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยนะครับ เอ่ยชื่อเลยก็ได้นะครับ ชื่อกีนะครับ ชื่อกีนะครับ กออีกีนะครับ ทีนี้ เขาทำงานอยู่ แถวประเวศ สวนหลวงร9ถัดขึ้นไปทางนู้นนะครับ เขาทำงานโรงงานทำถังแก๊สนะครับถังแก๊ส หุงต้มนะครับอะไรอย่างนี้ วันนั้น ผมก็จะไปหาเขาคือเรานัดกันนะครับ จะไปหาเขา ประมาณเวลา 6 โมงกว่าๆนะครับพอ5 โมงเขาพัก6 โมงเขาเข้างานแล้ว ผมก็ไปบอกรปภ.รปภ.ครับ ผมมาหาคนชื่อ กีครับ ชื่อจริงชื่อยังไงชื่อนู่นนี่นั่นอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ว่าไปนะครับรปภ.ก็บอกว่า ติดต่อเขาไม่ได้นะไปเรียกเขาออกมาหาไม่ได้นะเพราะว่าเขาเข้าทำงานแล้วเขาทำโอที นู่นแหละ2 ทุ่มนู่นแหละ แต่นั่งรอกันแล้วกัน2 ทุ่มค่อยเจอเขาเนาะรปภ.เขาบอกนะครับ ผมก็นั่งรอ นั่งรอไปนาน ทุ่มกว่าๆทุ่ม 50เหลืออยู่10 นาทีนะครับ10 นาที เขาจะเลิกงาน ก็มีเสียงกิ่งเสียงออดดังกริ๊งเพื่อเตือนให้รู้ว่า10 นาที ให้พนักงานเตรียมไปล้างไม้ล้างมือเพื่อที่จะรอเลิกงาน2 ทุ่มนะครับ คือผมนัดกับเขาอ่ะ ถ้าจะพูดไปก็ถามว่ารักเขาไหม ช่วงแรกๆก็รักเขาอยู่นะครับตอนนั้นรักเขาอยู่แต่ว่าพักหลังมาไม่รักเขาเพราะว่า ชีวิตคนเรามันมีจุดเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็เจอคนใหม่นู่นนี่นั่นก็ ลืมกันไปนะครับ ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับทีนี้ ก็ล้างไม้ล้างมือเขารอเลิกงาน ผมก็ไปถามรปภ.เขาเลิกงานแล้วเหรอยังเขาเตรียมเลี้ยงไม้ล้างไม้ล้างมือรอเลิกงาน2 ทุ่มเดี๋ยวเขาออกมา2 ทุ่มรอตรงนี้แหละรปภ.เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็นั่งรอ ยิ่งใกล้เวลาเหลือ5 นาทีสุดท้ายเขาจะออกมาใครเคยเป็นแบบผมบ้างก็ไม่หรือเปล่านะครับ มันเป็นเหมือนตื้นตันแน่นอยู่ในท้องไงก็ไม่รู้ครับ เอาง่ายๆว่าปวดขี้นะครับปวดท้องนะครับ ปวดหนักเข้าหนักเข้าทนไม่ได้ก็เลยไปบอกรปภ.รปภ.ครับ ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยครับรอพอ อุ้ยเข้าไม่ได้ ถ้าคุณไปเข้าห้องน้ำต้องเดินเข้าไปข้างในโรงงานเขานู่นนะครับมันไปไกล เดี๋ยวถ้าเรา เป็นไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะผมปวดท้องครับเหมือนกันถ้าเราจะเข้าห้องน้ำก็นู่นไงปั๊มนู่นไงเดินออกไปนิดนึงได้ไหมล่ะนะเดินไปปั๊มนู่น โอ้โหมันไม่ถึงปั๊มนะสิ มันมาแรงแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วมาแรงแซงทางโค้งตลอดเลย บุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บมาเลย ผมทนไม่ได้ผมก็วิ่ง เข้าไปในลานจอด ซึ่งเขามีเขาเรียกอะไรสแลมเขียวสแลมเขียวๆนะครับสแลมเขียวสแลมดำนี่แหละนะครับ ขึงไว้กั้นไว้บังแดดนะครับ วิ่งเข้าไปในซอกรถ รถคันหนึ่งรู้สึกว่าเป็นรถจากัวยี่ห้อจากัวรถเก๋งนะครับรถหรูๆหน่อย อีถัดมาก็จะเป็นรถเบนซ์นะครับของเถ้าแก่ของผู้บริหารเข้านะครับ ผมก็ถลกกางเกงได้ก็ใส่พรวดพรวดพลาดเลยนะครับข้างๆรถนั่นแหละ ตรงใกล้ๆประตู คนขับนะครับ พอปลดทุกข์เรียบร้อยแล้วทำยังไงล่ะ ไม่มีที่เช็ดตูดหาไม้ก็ไม่มีโอ้โหนี่เอาความ ทุเรศมาเล่าสู่กันฟังเลยนะครับ ผมก็เลย หันตูดได้ผมก็ เอาตูดไปเช็ดที่ล้อรถเขาล้อหลังครับถูหน้าถูหลังจวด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 เสร็จเรียบร้อยเดินออกมานั่งเฉยรอพอเขาก็ไม่ได้สงสัยเพราะเขาเตรียมรอที่จะตรวจพนักงานจะออก 2 ทุ่มนะครับ <laughs> พอ แฟนผมออกมา สาวนั่นแหละออกมานะครับสาวกี ก็ไปนั่งเขาพาไปนั่งที่ร้านค้านะครับเขาก็สั่งน้ำเป๊ปซี่ขวดเล็กขวดหนึ่งขวดละ เท่าไหร่5 บาทครับขวด5 บาทนะครับ ก็นั่ง ดื่มกันไปนะครับสักพักหนึ่งคุยกันโน่นนี่นั่นไป สักพักหนึ่งเถ้าแก่ เขาตะโกนเรียกรปภ.คือเถ้าแก่เขาเดินไปขึ้นรถ เถ้าแก่มีกระเป๋าเป็นเหน็บข้างๆนี้เดินไปนะครับพอเดินไปก็ มัวแต่คุยโทรศัพท์ใหญ่ๆโทรศัพท์กระดูกรุ่นกระดูกหมาหรืออะไรที่ใหญ่ๆนะครับคุยไป ไปเหยียบขี้ผมครับปรากฏว่า เขาก็เลยตะโกนเรียกรปภ.รปภ.คุณมานี่สิ ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าให้สุนัขเนี่ยเข้ามาในลานจอดดูสิเนี่ย ผมเหยียบเต็มๆเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผู้จัดการ แต่ดูๆมันไม่เหมือนขี้หมานะครับมันเหมือนขี้คนยังไงก็ไม่รู้รปภ.ว่านะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ ใครบอกว่าปวดขี้วะมันเห็นว่าขอผมเข้าห้องน้ำอยู่นะ ผมอดขำมากเลยผมก็เลย สำลักน้ำเป๊ปซี่ที่กำลังดื่มกินอยู่ครับ ก้มลงในใต้โต๊ะหมาหินอ่อนหมาหินอ่อนนะครับ หัวเราะ <laughs> อ้าปากหัวเราะปิดปากไว้กลัวไอ้แฟนผมได้ยิน แฟนบอกเป็นไรอ่ะโอ้ยสำลักน้ำเป๊ปซี่เฉยๆเขากำลังจะเดินมาทางร้านค้าผมเลยบอกแฟนผมไปไปไปเราเดินออกไปข้างนอก สรุปคือ เจ้านายเถ้าแก่เหยียบขี้ผมนะครับ โอ้แย่อยู่ครับ